สวัสดีครับ เป้สุขอยู่บ้านเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสิพามารีวิวสวนส้มนะครับ สวนส้มสวนนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่ นี่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ สวนส้มสวนนี้ก็ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกนะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอก อันนี้ส้มนี่แซ่บที่สุด นี่แซ่บที่สุด แซ่บที่สุดเด้เพิ่นว่า แซ่บที่สุดในเกาหลีเพิ่นว่า เฒ่าแก่บอกว่า ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกครับ ดอกก็กำลังออกกำลังบาน เนี่ย อันนี้อายุมันหลายแล้วครับ มันบ่ค่อยดกปานใด อายุส้มกะ 30 ปีแล้วเด้ครับ อยู่นี่ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ มีอายุการเก็บเกี่ยวก็ถือว่าโดนอยู่เด้ครับ ปลูกเทื่อเดียวแล้วลงทุนคุ้ม นี่ครับ สวนนี้ก็สิประมาณเกือบ 20 ไร่คือกันมั้งครับนี่ ถ้าคิดเป็นไร่ว่า ใหญ่เติบเด้ครับ สำหรับส้มอยู่นี่ก็เขาเจ้าสิ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ สิเป็นส่วนหลายสิเป็นกิ่งเสียบยอดนะครับ ที่มีฮากแก้วซุมนี้ เขาเจ้าบ่ได้เอากิ่งตอนมาปลูกเด้ครับ เพราะมันจั่งอยู่ได้โดน เฒ่าแก่บอก คันเอากิ่งตอนมาปลูก แป๊บเดียวมันก็ตาย บ่ได้จักปีดอก เบิ่งเหง้ามันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เหง้ามัน เหง้าส้ม พุ้นน่ะ โอ้ย พิลึก โอ้ ตีลังกาแล้วกล้องข่อยก็ได้ อันนี้คือส้มอายุ 30 ปีนะครับนี่ ใหญ่เติบอยู่เด้ 30 ปีเทิงเบิดเลยครับ อยู่สวนนี่ สำหรับต้นที่มันนั่นใหญ่ๆ นี่ หวานดีคือหยังนี่เด้ครับ นี่ ยามมันออกหมากออกผลนี่ อยู่ในนี้ก็ได้ เพิ่นสิ คันมันตายนี่ครับ คันมันตายเนาะ บ่ถึงมันตายจั่งซี้ มันใกล้ มันสิตายแล้วนี่ เพิ่นก็สิปลูก เตรียมปลูกถ่าเลยเด้ นี่นะครับ เพิ่นสิปลูกแซมขึ้น เพิ่นบ่ถ่าให้มันตายเบิด เพิ่นสิค่อยปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ การจัดการของเพิ่นนี่ อันนี้ก็เป็นกิ่งเสียบยอดคือกันครับ ต้นพันธุ์เพิ่น อยู่นี่เคมีล้วนๆ ครับ บ่ต้องไปถามหาอินทรีย์ดอก อันนี้ก็ติดหมากแล้วครับนี่ สวนส้ม <coughs> ช่วงนี้เพลี้ยลงครับ เพลี้ยลงแฮง เพิ่นฉีดยา ผมนี่แหละมาฉีดวะ <laughs> ทันได้แล้วอยู่ ถือโอกาสมารีวิวให้พ่อให้แม่ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่ครับ สวนส้มบ้านเพิ่น โอ้ย คักออนซอน ลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าแฮ่งคุ้มครับ สำหรับคลิปนี้ก็คันผู้ใดคิดว่ามันมีประโยชน์ก็เอาเด้อ นี่ การเฮ็ดของเขาเจ้า โอ้ คักอยู่เด้ โรงเรือนเพิ่น พุ้นนะ ส้มก็ได้ติดหมาก ยามมันติดมันสิเป็นยวงออกมาเลยครับนี่ เรียงกันออกมาเลย โอ้ย งามขนาดเด้นี่ อยู่นี่สวนส้มก็ใช้ยาหลายครับ ยาแฮง บ่ใช้ยาก็บ่ได้หมาก ฉีดยานี่บ่แม่นอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อพุ้นบ่ อันที่เหลียวเห็นอยู่เป็นสายเป็นสายอยู่นี่ครับ สายหยดน้ำเด้ครับนี่ แล้วก็สิ คันมันนั่นเป็นบ่หลายนี่เพิ่นสิให้ยาอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อนะครับ อยู่นี่ เปิดสปริงเกอร์แล้ว ถังผสมสิอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งโซนทางนี้ โซนทางนี้ก็กว้างเติบเด้ของเพิ่น เพิ่นมีหลายโรงเรือนครับของเฒ่าแก่ ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวก็ปีหนึ่งนะครับ เกือบปีบ่วะ 10 เดือน เดือนนี้เดือน 10 เดือน ฮอด 10 เดือนบ่น้อ เดือนหยัง พฤษภา พฤษภานี่เดือน 5 7 เดือน 7 เดือนนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวของเพิ่น 7-8 เดือน ตั้งแต่มันเป็นดอกจนฮอดมันเป็นผลนี่ จนซั่วไปตลาดนี่ครับ ช่วงนี้ดอกออก ดอกเริ่มออก เริ่มติดหมาก นี่นะครับ กว่าสิได้ของเขาเจ้าก็ โอ้ ใช้เวลาโดน เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย อายุส้ม ส้มนี่อยู่นี่ 30 ปีแล้วเด้ครับนี่ เหง้านี่ก็ได้นี่ 30 ปี ใหญ่ขนาด เพิ่นก็ลงทุนทีเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มของเพิ่นอยู่ดอก ก็หลายปีแล้วเนาะ โรงเรือนก็ได้ แต่ก็ทรงเบิ่งใหม่อยู่เด้ อายุ 30 ปีว่าซั่น ต้นก็ปลูกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับ มันตาย อันนี้ก็เพิ่งปลูกปีที่แล้วครับนี่ ต้นนี้ก็ได้ นี่ครับ ปลูกปีกายนี่ ผมนี่แหละมาปลูก <laughs> ซุมปลูกบ่รอดก็มี อันนี้ก็เริ่มมีอาการครับนี่ ต้นหน้า นี่ครับ เดี๋ยวก็ตาย นี่ แต่ว่าเพิ่นปลูกแซมแล้วเด้ครับ นี่ ต้นนี้ เดี๋ยวเห็นบ่นี่ ตัวนี้น้อยนี่ ต้นนี้แหละเพิ่นปลูกไว้ ต้นนี้ตายปุ๊บ ต้นนี้ก็สิ โอ้ย ใหญ่เติบแล้วเด้ สูงเพียงแอวพุ้นเท่าใดบ่ ส้มนะครับ เป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เหง้ามันมีแต่เหง้าใหญ่ๆ นะครับ หมากเพิ่นก็ได้ติดหมากแล้วนี่ ยามมันติดหมากนี่ โอ้ย พิลึกเด้อนี่ มันสิเป็นยวงงามขนาด สำหรับโรงเรือนเพิ่นก็อัตโนมัตินะครับ อากาศร้อนแฮงมันสิปิดเด้ครับ ข้างบนนี่ มันก็สิมีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ มันก็สิเลื่อนปิดเองนะครับ สไลด์ เพิ่นตั้งไว้อยู่ทางนอกพู้น หม่องกล่องควบคุมมัน มันสิเลื่อนปิดเองนะครับ ฝนมา ยามฝนมา อยู่นี่ฝนมันตกดูครับ ก็เพิ่นสิได้เฮ็ดโรงเรือน เป็นพื้นที่ที่แบบว่าฝนตกดีอีหลีอยู่เกาะเจจูนี่ก็ได้ หรือว่าประเทศเพิ่นนำละว่า อยู่อันเกาหลีใต้นี่ ฝนตกดี ตกคัก ตกเบิดปีเรื่องฝนนี่ อันโรงเรือนนี่ก็ซ่อยได้หลายนะครับ ยามเพิ่นสิเอาดอกนี่เพิ่นสิหยุดน้ำหมดเลยครับนี่ ให้มันออกดอก เพิ่นเพิ่งเปิดให้น้ำนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวเห็นจ่องป่องแกงเปียงอยู่นี่ <coughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ยเนาะ จักสิเอาหยังให้เบิ่ง มันหลายหลายต้นส้ม เหลียวไปไสก็พ้อแต่ส้ม มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเลาะคือเก่านั่นแหละ โอ้ย เลาะในสวนส้มนี่แหล้ว เฒ่าแก่บ่อยู่ อยู่เฮ็ดจั่งใดก็ได้เด้ อยู่ผู้เดียวนะครับ หมากมัน อีเลิกอีหลี น้อยๆ นี่ เห็นอยู่นี่บ่ได้ติดหมดทุกอันเด้ครับ เพิ่นสิเด็ดถิ่ม เพิ่นสิจ่งไว้ตั้งแต่อันใดมันสมบูรณ์ อีกจักหน่อยมันเป็นหมากส่ำนิ้วโป้มือเฮานี่ เพิ่นสิเด็ดถิ่มเบิด อันนี้ก็ปุ๋ยนะครับ เบิ่งเอาโลดพุ้นนะ ขนใส่ ขนใส่ <laughs> ออนซอนของเพิ่น ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสวนส้มของเฮา เดี๋ยวผมสิออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอกต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ผมนะครับ เป้สุขอยู่บ้านเฮา ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม